ค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ สาวเมืองสิงห์พามาดูน้องน่ารักนะคะ แต่น้องน่าสงสารน้องมีสามขานะคะ
แล้วก็พยายามเดินทางนี้
นี่นะคะ แพะสามขานะคะ
โอ้ย
นี่น้องอ้วนมากเลยนะคะ น้องแข็งแรงดี แต่น้องมีสามขาค่ะ น้องแข็งแรงดีอ้วนมากเลย แต่น้องน่าสงสารเนาะน้องมีสามขา ถ้าโตไปกว่านี้จะทำยังไงเนาะจะโตไปกว่านี้ก็จะต้องช่วยไหมเนี่ยต้องใส่ขาให้เพิ่มไหมดูว่าจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว
ใหญ่ใหญ่
เพราะเป็นตัวผู้ด้วยเนาะ
ใช่
นี่นะคะ
ว่าจะเดินไม่ได้เขา
ต้องต้องใส่เป็นล้ออ่ะเป็นล้อเหมือนที่เขาที่ที่เขาทำขาเทียมให้เห็นป่ะเนี่ยที่ที่ใช้ล้อ
ไม่ขาย
เนาะโอ้ยนี่นะคะ เป็นตัวผู้ด้วยนะคะ แต่น้องมีสามขา แต่น้องหากินได้ปกติอ้วนอ้วนมากเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยเขาก็ค่อยๆไปแบบนี้แหละค่ะเนี่ยค่อยๆกระโดดกระโดดไปอย่างนี้นะคะ คือเดินไม่ได้ปกติ เดินไม่ได้เป็นปกติ
เดี๋ยวไปโดนใจใครครับก็ไอ้นี่
สงสารมากเลยเดี๋ยวเราจะหาวิธีช่วยกันทำยังไงให้น้องมีได้มีขาเพิ่มเนาะจะได้อยู่กับเราไปนานๆเนาะเจ้าของก็ต้องคอยประคบประหงมนะเพราะว่าเขามีสามขาจะไปไม่ค่อยทันเพื่อนนะคะดูมีสามขาจริงๆนะคะ แพะเนี่ยใครมีวิธีจะช่วยเหลือยังไงก็ส่งความคิดเห็นมาเนาะว่าเราจะช่วยกันทำขาให้น้องได้ยังไงนะคะ
เคยมีใครเขาเลี้ยง